อ่ะแต่ว่าเรื่องนี้เป็นกระแสอย่างแน่นอนอย่างคุณไกด์บอกนะว่าเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนแล้วปรากฏว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นเรื่อยๆล่าสุดตำรวจไซเบอร์นะคะรวบผู้สมัครสสพรรคการเมืองใหญ่คาบ้านพักย่านนวลจันทร์นะคะพบ
เออ ครับ โอ้
จบดีกรีธรรมศึกษาตรีโทเอกนะคะแล้วก็พบว่า
ฮะ
เอี่ยวเคยเป็นเจ้าของเว็บพนันแต่ว่าเจ้าตัวบอกว่าไม่ใช่แค่เป็นผู้เล่น
เอาแต่แต่แต่เราเข้าใจได้นะเพราะว่าขนาดปีที่ผ่านมาเจ้าอาวาสยังถูกจับเลย
อืม ค่ะ เออนะ
นะ
อ่ะ มาที่ตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะคะหรือว่าตำรวจไซเบอร์นี่เลยนำทีมกำลังเข้าจับกุมนายรัชพงษ์สร้อยสุวรรณหรือปอน
ครับ โอเค ครับ ฮะ
วัย สามสิบสอง ปีผู้สมัครสสจังหวัดตากจากพรรคการเมืองใหญ่
ก็พรรคส้มพรรคประชาชนพูดเลยพรรคประชาชน
พรรค เออ นะ คาบ้านพักย่านนวลจันทร์กรุงเทพมหานครตามหมายจับศาลอาญานะคะในข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นพนันออนไลน์สมคบกันฟอกเงินและร่วมกันฟอกเงินคือเจ้าหน้าที่เนี่ยสืบพบความเคลื่อนไหวของเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ที่ชื่อว่านักครินทร์จากการแกะรอยเส้นทางการเงินและพยานหลักฐานพบว่านายปอนหรือว่ารัชพงษ์เนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องรับผลประโยชน์จากเว็บไซต์ดังกล่าวล่าสุดก็เลยนำตัวไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะตำรวจมีหลักฐานชัดว่าเคยเป็นเจ้าของเว็บพนันทำมาตั้งแต่เป็นสสเมื่อปี
ครับ ฮะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินหมุนเวียนเกือบ สี่ร้อย ล้านบาทแต่เจ้าตัวให้การปฏิเสธบอกว่าแค่เล่นเป็นผู้เล่นเท่านั้นนะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยก็มีการยันหลักฐานบอกว่าคือยังไงอะรวยผิดปกติ
อือหือ คือ คือคือประเด็นคือเรื่องนี้มันก็มีคนพูดออกเป็นสองฝั่ง
อืม
ก็บอกว่าจริงๆก่อนนั้นเนี่ยก็มีข่าวสสของพรรคหนึ่ง
ค่ะ เออ
ก็ไปเกี่ยวกับเว็บพนันก็ยังเป็นสสได้อยู่
อืม ค่ะ
ทำไมทีนี้เกิดขึ้นกับพรรคส้มทำไมถึงเกิดขึ้นบ่อยๆอันนี้บางคนก็ตั้งคำถามแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทางมุมของตำรวจเขาก็ทำหน้าที่อย่างเต็มที่
อืม อ่าอ่า ค่ะ
ทีนี้ เอาล่ะผิดก็ต้องว่าไปตามผิด
อืม ค่ะ
แต่ในมุมของการเมืองก็บอกว่าแล้วแล้วในกรณีนี้คุณรัชพงษ์เนี่ย
อืม ค่ะ
ถือว่ายังขาดคุณสมบัติไหม
เออ
คือมีคนไปสอบถามทางทางฝั่งของร้อยตรีภาสกรนะครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นจากคนของทางกกตนี่นะครับก็คือว่าที่ร้อยตรีภาสกรสิริภัคยาภรณ์เนี่ย
อืม อืม
รองเลขาธิการกกตเนี่ยก็ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องดูกันว่าข้อเท็จจริงไปจับกุมเรื่องอะไรอยู่ในขั้นตอนไหนและก็เข้าสู่มาตรา
อืม ค่ะ
สี่สิบสอง ของพระราชบัญญัติประกอบว่าด้วยการเลือกตั้งหรือไม่คือจริงๆคือพอพอมันยังไม่ถึงที่สุดเนี่ย
ค่ะ อืม
ก็ต้องไปดูกันว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยก่อนถึงเส้นตายเนี่ยคดีมันจบกันยังไง
เออนะเดี๋ยวเราก็รอติดตามรายละเอียดและความคืบหน้าต่อไปแต่เช้านี้ก็ตกอกตกใจนะไม่มีใครไปเอี่ยวอะไรใช่ไหมอยู่ดีๆนะคะท่านรองเจ้าหน้าที่ตำรวจมาที่สตูดิโอห้องแต่งหน้าของเราคุณไปเล่นอะไรหรือเปล่าคุณไกด์
นะ นะ ทำไม ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ ไม่มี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 
ค่ะ
คือเขาจะมาเนี่ยว่าด้วยในเรื่องของเกมต้านโกง
อืม อ่า
จริงๆเนี่ยสอดคล้องกับในหลายๆนโยบายที่พรรคการเมืองบอกว่าเนี่ย
ค่ะ
บางพรรคก็บอกอย่างรวมไทยสร้างชาติใช่ไหม
เออ
โกงเท่ากับประหาร
เออ
หรือบางคนก็บอกโกงเท่ากับติดคุกโกงเท่ากับอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้
ค่ะ อืมหลาย
เดี๋ยวจะมาคุยกัน
หลายพรรคนะปีนี้เล่นเรื่องของการโกงแรงๆหลายพรรคเลย
หลายพรรค หลายพรรค หลายพรรคหลายพรรคแต่ยังไงก็ตามก่อน
ค่ะ ต้องติดตามพรรคนี้นะคะ
ต้องต้องติดตามแต่ทีนี้แต่ที่สำคัญก่อนที่จะติดตาม
อืม ค่ะ อืม
อะไรก็ตาม
อื
ข่าวนะวันนี้เราอยากให้คุณผู้ชมมาร่วมกันแสดงความคิดเห็น
ค่ะ ค่ะ
นะครับอยากให้ดูกันหน่อยว่าคิดเห็นอะไรกับข่าวนี้อยากให้พิมพ์หรือคอมเมนต์มานะครับเพราะว่าข่าวในวันนี้ต้องร่วมสร้างการขับเคลื่อนความคิดเห็นไปด้วยกันก็คือในเพจข่าวร้อนสนามเป้า
ค่ะ ค่ะ เออ สำคัญเลยนี่พรรคอะไรคะเนี่ย
พักนี้ต้องดู
เออ
<laughs> พักนี้ต้องดู
อืม
ติดตามได้นะครับเพจข่าวร้อนสนามเป้านะครับทั้ง Facebook และ YouTube นะครับรับชมย้อนหลังได้นะครับเสิร์ชคำว่าข่าวร้อนสนามเป้านะครับติดตามไว้จะไม่พลาดข่าวสำคัญครับย้ำกันอีกครั้งข่าวไม่ใช่แค่การรับรู้ครับแต่ต้องร่วมสร้างความคิดเห็นและขับเคลื่อนไปด้วยกัน
ค่ะ
นั่นเองนะครับอ่ะ
ค่ะ อยากฟังจากคุณผู้ชมนะคะ และตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วของพักโฆษณากับดิฉันนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าไปติดตามเรื่องบอร์ดเกม
ครับ
แก้โกง ต้านโกงใช่ไหมคะกับคุณไกด์นะคะ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวลูกน้ำลาไปซื้อน้ำเต้าหู้นะคะ
น้ำเต้าหู้นะฮะ
แล้วก็พักเบรกกันเลยค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ